พี่นอนแค่นี้
ทำไงดีอ่ะบ้าไปแล้ว
แค่นี้เลย
พี่ไม่ตก
พี่ไม่ตกเตียง
เหรอ
เออ
ไม่หนูอะถ้าสมมติหนูนอนอย่างนี้ใช่ไหมปกติหนูนอนที่บ้านอะแล้วหนูห่มผ้า
อือฮึ อือฮึ
หนูแล้วหนูจะหันไปจานเนี่ยสมมติหนูจะหันไปด้านเนี้ยหนูจะอย่างเงี้ย
อือฮึ ก็คือเอาผ้าไปใช่ไหม
แล้ว แล้วครั้งที่แล้วหนูแบบพี่ขมิ้นอะหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูเอ๊ะ ทำไมมีอะไรจึงๆอ๋อนอนด้วยกันขอโทษ
อือฮึ เอ้ยดึงได้เลยดึงไปได้เลย
หนูกลัว
ไม่เพราะว่าไงพี่ก็ห่มผ้า ผืนสีม่วงอยู่แล้ว
อันนี้ อ๋อสีม่วงอยู่แล้ว
ใช่
โอเคแต่หนูมีอันนี้ด้วยหนูก็เลย
ก็คือห่มไปสามชั้น
ไม่หนาว ใช่หนูห่มสามชั้น
ปกตินอนหนาวไหม
ปกติหนูนอนไม่เปิดแอร์
อ๋อโอเค
หนูแต่ว่าหนูชินแล้วเพราะว่าหนูนอนที่บ้านหนู นอนนอนไม่เปิดแอร์เลยไม่
อือฮึ
อืม
ใช่เคยบอกอยู่ โอเค
ไม่มีอะไรแล้วโอ้อยาก หนูอยาก